สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้ได้เหรียญมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูว่าภายในกล่องนี้มีเหรียญอะไรนะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทนะครับ มีเหรียญสิบ บาท มีเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็เหรียญห้าบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ ใครที่สนใจนะครับ ต้องการที่จะศึกษาหรือว่าอยากที่จะขายเหรียญก็ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ ดูคลิปว่า แบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ได้มาจากน้องๆ <coughs> น้องๆทีมงานนะครับ ทักมาบอกว่ามีเหรียญแบบนี้พี่สนใจไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อก็สนใจแน่นอนนะครับ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่า อ่า เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญนะครับ ซื้อมาเกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ ยี่สิบ อ่า สิบ สิบเจ็ด บาทนะครับ <coughs> สิบเจ็ด บาท ซื้อมาหลักพันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญพิเศษยังไงนะครับ อ่า มีการพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาท หลักๆอ่ะ จริงๆเลยนะครับ ที่น้องเขาส่งมาให้ผมดูสี่เหรียญอ่ะ นี่เขาส่งมาให้ผมดูแบบนี้นะครับ เขาส่งมาให้ดูสี่เหรียญ หลักๆเลยที่ผมต้องการคือเหรียญนี้นะครับ คือเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ เหรียญผิดพลาดจากการผลิต อันนี้เป็นเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ น่า เห็นไหมครับ ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆ มีการพบเจอกันบ่อยๆ แล้วก็ยังพบเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ มาดูเหรียญ ส่วนเหรียญอื่นๆน่ะ ก็เป็นเหรียญที่ อ่า เป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเบี้ยว แต่ก็คือลักษณะของการเบี้ยวเล็กๆน้อยๆแบบนี้ คือผมยังไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับ แต่แต่เหรียญเนี่ยอาจจะเบี้ยวเยอะสักหน่อยก็โอเคนะครับ อ่า ถ้าเหรียญเนี่ยก็รับซื้อหลักร้อยนะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยบาท ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะของการของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญห้าบาท เบี้ยวเล็กน้อยแบบนี้ก็อันนี้คือยังไม่ได้เน้นนะครับ เนี่ยสองเหรียญเนี่ย สองเหรียญนี้คือผมผมไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับ นะใครมีเล็กๆน้อยๆแบบนี้คือคือผมยังไม่ได้เน้นนะครับ มาดูเหรียญที่ผมเน้นนะครับ ก็คือสองเหรียญนี้ ใจจริงๆอ่ะคืออยากได้เหรียญสิบเหรียญเดียวนะครับ แต่ก็คือน้องเขาให้เหมานะครับ <laughs> ก็เลยต้องเหมามาทั้งหมดเลยนะครับ อ่ามาดูเหรียญนี้ก่อน เหรียญหนึ่งบาทนะครับ อ่าอันนี้หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ไม่ใช่รับซื้อปีสี่เจ็ดแบบปกตินะครับ ต้องย้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าบางคนไม่ดูคลิปนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ เนี่ยผมถ้าดูคลิปผมสั้นๆน่ะห้านาทีหกนาทีจะเข้าใจว่าผมรับซื้อแบบไหน อ่าอันนี้คือรับซื้อแบบที่ปั๊มเบี้ยวเยอะๆเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนใครที่ส่งมาแบบปั๊มเบี้ยวเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอ่ะคือมันจะขายออกค่อนข้างจะยากนะครับผมก็ยังไม่ได้เน้นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเบี้ยวเยอะๆแบบนี้ขึ้นไปอ่ะรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่านี่พอพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูชัดๆหน้าเพจแล้วกันนะครับแล้วก็จะทำลูกศรชี้ไว้ให้ว่าสังเกตตรงไหนนะครับอันนี้บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วก็รีวิวให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่ชัดเจนนะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้รับซื้อสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ <coughs> เหรียญสิบบาทนะครับเหรียญเดียวนะครับเนี่ยเหรียญนี้ก็รับซื้อสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับดูง่ายๆเลยนะครับเหรียญนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ดูลักษณะของการเบี้ยวเห็นไหมครับ เนี่ยปกติขอบนอกแบบปกติ จะอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือขอบปกติจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เหรียญผิดพลาดจากการผลิต มันมันมันลักษณะของไส้ของมันอะเบี้ยวออกมาที่ขอบนอกนะครับ <coughs> ปกติจะอยู่ตรงบริเวณขอบนี้นะครับ แต่นี่เบี้ยวออกมาค่อนข้างจะเยอะแบบนี้ก็รับซื้อนะครับแบบนี้คือแบบที่เน้นรับซื้อนะครับ อ่านี่ชัดเจนนะครับ <laughs> พยายามให้ดูคลิปให้ดูเหรียญจริงแล้วก็อธิบายด้วยนะครับไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้แล้วนะครับถ้าคนที่ เข้าใจอะไรไม่ยากจนเกินไปนะครับอันนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับด้านหัวแบบนี้พลิกมาดูด้านก้อยนะครับ ด้านก้อยจุดนี้คือ หน้าหลังอ่ะจะอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับพลิกมาด้านหลังก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับลักษณะของการผิดพลาดเห็นไหมครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้แบบนี้แหละครับแบบที่ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆแล้วก็ รับซื้อจริงๆนะครับมีลูกค้ามี เอฟ ซี นักสะสมสั่งให้ผมหาแบบนี้ให้เขานะครับผมก็มาทำคลิปเพื่อที่จะรับซื้อรับซื้อจริงๆนะครับถ้าเกิดว่า ราคาที่ผมเสนอไปผมสามารถซื้อมาแล้วขายต่อได้ผมก็ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดบางคน คาดหวังในราคาที่สูงเกินไปเกินกว่าในท้องตลาดที่เขาขายกันนะครับก็คือยังไม่ได้ซื้อนะครับถ้าซื้อแล้วขายได้ผมถึงจะซื้อนะครับ อ่านี่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับเหรียญสิบบาทรับซื้อ สองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทลักษณะแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับรับซื้อสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าใครมีเบี้ยวเยอะๆครึ่งเหรียญอ่ะอันนั้นเกิน สองพัน แน่นอนนะครับก็พิจารณาตามลักษณะของความผิดพลาดนะครับ นะโอเคนะครับคลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับเหรียญนี้ส่งมาจากน้องๆทีมงานจังหวัดนครสวรรค์นะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับติดต่อได้สองช่องทางนะครับ การตอบกลับผมจะทยอยตอบกลับเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าส่งมาวันนี้ อาจจะไม่ได้ตอบวันนี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งวันหรือสองวันเพราะว่าผมทยอยตอบตามลำดับนะครับใครที่ส่งข้อความมาก่อนก็ก็จะก็จะได้ตอบก่อนนะครับ น่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเพจ Saranrom Coin Fc รับซื้อจริงติดต่อได้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ขอแค่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับ